ที่ทำเป็นเข้มแข็ง ไม่ใช่ไม่อ่อนไหว แต่ถ้าฉันร้องไห้ จะมีใครเช็ดน้ำตา ทำเป็นอยู่คนเดียวไว้ ไม่ใช่ไม่อ่อนล้า จะมีใครที่รู้ว่าความจริงเป็นเช่นไร แต่ความหลังยังทำร้ายกับความรักที่เลยผ่าน อาจจะนาน แต่ยังเจ็บจนวันนี้ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องการความรัก แต่ไม่รู้ความรักต้องการฉันไหม ถ้ารักจริงยังมีอยู่ อยากรู้ว่าเป็นเช่นไร จะมีสักคนที่เขาต้องการฉันอยู่ไหม และเขาอยู่ที่ไหน ที่ทำเป็นใจแข็ง ไม่ใช่ไม่หวั่นไหว แต่กลัวต้องร้องไห้ เพราะเธออีกครั้ง อาจเป็นเธอคนนี้ ที่ผ่านกำแพงนั้น จะมาเปลี่ยนแปลงทุกวันในชีวิตฉันไป เปลี่ยนความหลังที่ทำลายกับความรักที่เลยผ่าน อาจจะนาน แต่ก็หวังให้เธอเข้าใจ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องการความรัก แต่ไม่รู้ความรักต้องการฉันไหม ถ้ารักจริงยังมีอยู่ อยากรู้ว่าเป็นเช่นไร จะมีสักคนที่เขาต้องการฉันอยู่ไหม และเขาอยู่ที่ไหน